สวัสดีค่ะ นี่กลับมาพบกับพลอยอีกแล้วนะคะ ที่ศูนย์ BM millennium auto ภูเก็ตค่ะ ในส่วนของ usedcar นะคะ วันนี้ค่ะพลอยจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปพบกับรถ Eco Car ค่ะ ราคาดีราคาประหยัดด้วยนะคะ ที่สำคัญรุ่นนี้นะคะ ประหยัดน้ำมันมากๆค่ะ คุณลูกค้าจะเป็นคันนี้เลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะจะเป็น Toyota Yaris นะคะ คันนี้ค่ะจะเป็นแบบ Ativ ค่ะ จะมาพร้อมกับ 4 ประตูนะคะ คันนี้ค่ะถูก ปรับโฉมมาใหม่นะคะ ส่วนด้านหน้านี้จะเป็นแบบ Minor Change เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะพลอยจะพาคุณลูกค้านะคะ ไปดูทั้งภายนอกภายในของ Toyota Ativ คันนี้กันนะคะ ว่าจะสวยหรือเปล่าไปดูกันค่ะ
สำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ขนาด 1,200 ซีซีค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สามารถรองรับน้ำมันได้ทั้ง 9195 และ E20 กันเลยทีเดียวค่ะ สำหรับภายในนะคะจะดูกว้างขวางค่ะ สะดวกสบาย แล้วก็สามารถรองรับผู้โดยสารได้ทั้งหมด 5 ที่นั่งกันเลยทีเดียวค่ะ เรียกได้ว่ากว้างสะดวกสบาย แล้วก็เหมาะสำหรับใช้งาน ภายในครอบครัวได้ดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคอนโซลด้านหน้านะคะ ก็จะมาพร้อมด้วยกับวิทยุนะคะ พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันค่ะ สามารถปรับ เครื่องเสียงอะค่ะ ผ่านพวงมาลัยได้เลย ที่สำคัญเลยนะคะ คันนี้ค่ะยังสามารถรับโทรศัพท์ผ่านพวงมาลัยได้ด้วยนะคะ คันนี้ค่ะไมล์น้อยมากค่ะ อยู่เพียงแค่ 90,000 เท่านั้นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณลูกค้าสำหรับ Toyota Yaris Ativ คันนี้นะคะ ราคาเพียงแค่ 359,000 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับลูกค้าที่มีประวัติเครดิตนะคะ สามารถฟรีดาวน์ค่ะ จัดเต็มฟรีดาวน์ออกรถเพียงแค่ 4,000 บาทได้เลยนะคะ ที่สำคัญค่ะผ่อนเพียงแค่ 5,900 นิดๆเองเท่านั้นค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจอยากจะมาดูรถจริงอะค่ะ แวะมาดูได้ที่โชว์รูม BM millennium auto ภูเก็ตนะคะ ในส่วนของ usedcar ค่ะ รถคันนี้จะจอดโชว์อยู่ที่ชั้น 2 เลยค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะพลอย ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ว่าพลอยจะมาพาไปดูรถคันไหนอีกยังไงฝากติดตามกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ